รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ NBT วิถีไทยพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับวิถีของคนอุบลนะคะโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคงจะเคยได้ยินคำว่าก๋วยจั๊บอุบลใช่ไหมคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสถึงวิถีของการทำก๋วยจั๊บและนอกจากนั้นยังจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องของอาหารสไตล์เวียดนามแล้วก็ร้านกาแฟที่มีความเก่าแก่คู่เมืองอุบลราชธานีนะคะจะเป็นอย่างไรมาติดตามชมกันได้ในรายการ NBT วิถีไทยวันนี้ค่ะ
จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดที่มีความหลากหลาย โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน หากใครมาที่อุบลราชธานี รับรองว่ามีให้เลือกทานได้หลากหลายจริงๆค่ะ ทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน อาหารจีน แล้วก็อาหารเวียดนาม ก็หลากล้วนแล้วแต่มีให้เลือกนะคะ แล้วแต่ใครจะชื่นชอบเมนูอะไร และวันนี้เราก็พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร้านอาหารที่ค่อนข้างจะมีความเก่าแก่ แต่ปัจจุบันก็ยังเปิดให้บริการ และยังเป็นที่นิยมของลูกค้า และผู้ที่ผ่านไปผ่านมาด้วยล่ะค่ะ
วันนี้ก็เริ่มศักราชปี 2565 นะครับ ถือว่าเป็นเดือนมกราคมที่สดใสนะครับ แล้วก็อยากจะฝากถึงท่านผู้มาเยือนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ที่มีโอกาสมาที่จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกภาคส่วนเนี่ย ก็ได้ ปฏิบัติตนตามมาตรการนะครับ ของคณะกรรมการควบคุมโรคในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้สบายใจนะครับว่า ร้านอาหารร้านค้าต่างๆเนี่ยสามารถที่จะรองรับทุกท่านที่มีโอกาสมาเยือนอุบลได้นะครับก็ขอเชิญชวน เช้านี้ก็จะพาไปหลายที่นะฮะถ้าจะไปกับทาง NBT เนี่ยได้นำเสนอนะครับก็มีทั้งร้านอาหารเช้าดั้งเดิมตรงสี่แยกเนสกาแฟนะครับ เป็นร้านเก่าแก่นะครับซึ่งคนอุบลสมัยก่อนเนี่ยเราทานกาแฟโบราณนะฮะแต่เนื่องจากว่ามีการมาเยือนการค้าขายคนจากต่างถิ่นมาเราก็ใช้กาแฟสำเร็จรูปสมัยใหม่นะก็เลยต้องใช้ชื่อเป็นกาแฟสมัยใหม่นะชื่อร้านเนสกาแฟดั้งเดิมก็เปิดมานานสัก 30 เกือบ 40 ปีนะครับแล้วก็ในช่วงท้ายของรายการเนี่ยเราไปเจอร้านไหนก็จะแวะเข้าไป ให้ทุกท่านได้มีโอกาสสัมผัสนะฮะอย่างเช่นร้านจักรวาลใจอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งเป็นร้านที่ถือว่าเก่าแก่นะครับตั้งแต่สมัยคุณอภัสราหงสกุลได้รับรางวัลนะฮะปี 2507 ก็เลยตั้งชื่อตามนางงามจักรวาลนะฮะเป็นจักรวาลใจก็คิดว่า 57 ปีแล้วนะฮะถ้าพูดถึง 57 ย่าง 58 ปีเป็นร้านกาแฟดั้งเดิมเป็นกาแฟโบราณที่เก่าแก่นะครับ ท่านผู้นำชุมชนอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดหลายท่านก็ทำเป็นสภากาแฟที่นี่นะครับนอกจากนั้นก็ไปดูชุมชนร้านอาหารอย่างเช่นก๋วยจั๊บที่มีชื่อนะฮะที่อุบลเนี่ยมีของทานมากมาย NBT ก็จะพาไปวันนี้นะฮะเป็นทั้งก๋วยจั๊บไก่ที่อร่อยมากนะครับแล้วก็ไปดูร้านอาหารจาก พี่น้องชาวไทยเชื้อสายเวียดนามนะครับในพื้นที่ของเขตเมืองเก่าวันนี้ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าอุบลราชธานีเราพร้อม ด้วยการดำเนินมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับและให้สบายใจในการที่มาเยือนแล้วก็มาท่องเที่ยวและรับประทานอาหารอร่อย ของดีเมืองอุบลครับขอบคุณมากครับ
ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การเดินทางข้ามจังหวัด อำเภอ หรือการเดินทางไปที่ต่างๆ ค่อนข้างที่จะมีข้อจำกัดหลายอย่างนะคะ และเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด วันนี้เราก็เลยพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร้านอาหารในตัวเมืองอุบลราชธานี มีหลายร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากร้านอาหารเช้ากันก็แล้วกันค่ะ
พาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร้านเนสกาแฟนะคะ ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ อยู่ในย่านนะคะ เมืองเก่านะคะคุณผู้ชม และวันนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนั่นก็คือคุณแม่หน่อยนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ขานะคะ คุณแม่หน่อยจริงๆ ชื่อจริงว่ายังไงคะ
ชื่อสกาวรัตน์นองสุวรรณ
สกาวรัตน์นองสุวรรณนะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้มีโอกาสผ่านไปผ่านมาทางอุบลราชธานีนะคะ ตรงสี่แยกนะคะ ถนนราชวงศ์จะเห็นร้านเนสกาแฟนะคะ เป็นร้านเก่าแก่มากนะคะคุณผู้ชมนะคะ จะเป็นร้านที่เก่าแก่แล้วก็เป็นร้านในสไตล์อาหารเช้านะคะคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยเก่าแก่จริงๆแล้วกี่ปีแล้ว
ที่นี่ก็เปิดตั้งแต่ปี 27 นะคะ ที่เราทำมาไม่เคยหยุดเลยค่ะ ก็ 30 กว่าปี
30 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะแต่ก่อนนี่ขายอะไรบ้าง
ก็ ขายเป็นอาหารเช้าคือเราเน้นพวกเวฟฟัสแล้วก็อาหารขึ้นชื่อก็ไข่กระทะค่ะที่อุบลเจ้าแรกของเมืองอุบลเลยนะคะไข่กระทะ
เจ้าแรกของเมืองอุบลก็คือร้านเนสกาแฟ
ค่ะที่มีค่ะ เป็นขนมพร้อมด้วยขนมปังยวนนะคะอร่อยมากค่ะ คู่กับไข่กระทะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีทุกอย่างพวกกาแฟแล้วก็เน้นกาแฟเนสกาแฟค่ะเพราะในอุบลเราไม่ค่อยมีใครขายนะคะส่วนมากก็จะขายเป็นพวกกาแฟโบราณเราเป็นเนสกาแฟค่ะ
คือ ค่ะก็คือจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบทานอาหารแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะสมัยก่อนนี่เคยเปิดร้านอาหารพวกเช้ามาก่อนค่ะ
ก็เลยมาขาย
จะเปิดค่ะ เคยเปิดตามโรงแรมนะคะก็จะขายอาหารเช้ามาค่ะสมัยก่อน
แสดงว่าถนัดกับการทำอาหารประเภทนี้
แต่ปี 27 ค่ะ จ้ะ
ค่ะ แล้วร้านนี้จริงๆแล้วก็คือหาไม่ยากนะคะ
ไม่ยากนะคะมันอยู่สี่แยกมุมหาง่ายมัน ใกล้โรงแรมแต่สมัยก่อนนี่ก็ กรุงทองนะคะ
ค่ะ นะคะก็หาไม่ยากเป็นร้านเก่าแก่ด้วยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ก็มีสายโทรเข้ามานะคะเพื่อที่จะสั่งออเดอร์มีส่งให้ด้วยไหมคะ
มีค่ะส่งอยู่ค่ะส่งนะคะเราเข้าไอ้นั่นอยู่ค่ะค่ะ
มีส่งถึงบ้านด้วยนะคะบริการ Delivery ค่ะก็มี LINE MAN มี Grab ด้วย
ไลน์แมนค่ะมีไลน์แมน
ก็สามารถสั่งได้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมเป็นร้านเก่าแก่จริงๆถ้าหากว่าใครหลายคนที่เคยมาทานแล้วก็มาทานอีกนะเป็นร้านอาหารเช้านะคะเมนูก็เยอะมากนะคะมีอะไรบ้างนะคะคุณแม่
ของเราก็จะเน้นนี่นะคะพวก
ทวนอีกรอบ
โจ๊กไข่กระทะไข่ดาวหมูแฮมพวกมีทุกอย่างนะคะช่วงนี้เสริมมาคืออาหารตามสั่งด้วยนะคะ จะมีพวกผัดกะเพราอะไรอย่างนี้มีค่ะ โจ๊กข้าวต้มก็ต้มปลาอย่างนี้ค่ะอร่อยมากนะคะ
ก็คือมีเสริมเข้ามาด้วยเป็นเรื่องของอาหารตามสั่ง
มีเสริมเข้ามาค่ะช่วงนี้ค่ะอาหารตามสั่ง
ค่ะแต่ว่าเมนูที่แบบขึ้นชื่อจริงๆของร้านนี่เป็นเมนูอะไรคะ
ไข่กระทะค่ะ
เป็นไข่กระทะนะคะคุณผู้ชมไข่กระทะนี่คือขึ้นชื่อเลยนะคะแล้วเรื่องของการเปิดปิดร้านล่ะคะกี่โมงถึงกี่โมง
ชื่อค่ะ เราเปิด6 โมงเช้าปิดบ่าย 2:30ค่ะ
ก็คือบ่ายสองเริ่มที่จะปิดแล้ว6 โมงเช้านี่คือมาทานได้เลยเพราะว่าเป็นร้านอาหารเช้านะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วทีนี้อยากจะสั่งมาลองบ้างค่ะเมนูเอาเป็นโจ๊กดีไหมคะ
จ้ะ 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 ได้เลยค่ะ มีค่ะ
อ่ะอยากลองชิมโจ๊กกับไข่กระทะ
จ้ะ
อ่ะโจ๊กกับไข่กระทะหน่อยค่ะเดี๋ยวสั่ง อันนี้คือโจ๊กโจ๊กนี่คือแบบ
ทำไม
จะชามใหญ่
ขนาดจะ
ชามใหญ่มากราคาเท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะมีไข่พร้อมนะคะ
ราคา 40 บาทนะคะคุณผู้ชมมีไข่ด้วย1ฟอง
จัดเป็นเซตเลยลูกจัดเป็นเซตเลย
อันนี้ก็คือเป็น
ค่ะ
อันนี้คือไข่กระทะนะคะไข่กระทะ
ค่ะ เราจะมีไข่ทอดชุดหนึ่งนี่60 บาทนี้เราจะมีขนมปังกาแฟด้วยนะคะเซตหนึ่งค่ะ
นี่คือเซตหนึ่งนี่ก็คือไข่กระทะ
ค่ะแล้วก็
มีขนมปัง มีกาแฟด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่คือ60 บาท
เอาโอเคค่ะค่ะใช่ค่ะ
นะคะ 60 บาท อาหารเช้าช่วงนี้ถ้าเป็นโจ๊กล่ะคะ
40 บาทค่ะ
โจ๊ก40 บาท40 บาทในที่นี้คือมีหมู มีตับด้วยมีไข่ไก่แล้วก็มีขิงด้วยมีผักนะคะชามใหญ่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนที่ทานน้อยก็จะทานไม่หมดนะคะอันนี้ก็
อันนี้เป็นเบรคฟาสต์ค่ะนะคะชุดเช้าของเรานะคะอันนี้ก็ขายดีมากค่ะเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะเป็นชุดเช้าออกมาก <laughs> ของจนช่วย
เซตของ ชุดเช้า ราคาเท่าไหร่คะชุดนี้
ค่ะ เซตนี้นะคะมีกาแฟด้วยก็
ค่ะ
80ค่ะ
80 บาทนะคะ
80 บาทค่ะของมีแฮมมาด้วย
คุณแม่เน้นย้ำกันหน่อยนะคะอันนี้คือ 80นะคะเมนูอันนี้ยังไม่หมดอันนี้เป็น
ค่ะ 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 ชานมร้อนค่ะ
ชานม อันนี้จะเป็นชานมร้อนสำหรับใครที่ไม่ทานกาแฟนะคะก็จะมีเป็นประเภทชาด้วยคำว่าโบราณจริงๆนะคือเขาต้องทำไมเขาต้องชงมาในแบบนี้ครับมันทำให้มีความ
ชานมร้อน ค่ะก็จะมี คือว่าเราใส่มาเรียบร้อยเลยค่ะ
ด้านล่างนี้เป็นนมข้น
ให้แขกค่ะนมข้นค่ะ
นะคะแล้วใส่อะไรบ้าง
มีนมข้นอย่างเดียวค่ะ
นมข้นอย่างเดียวแล้วก็มีชาอยู่ด้านบน
นะคะ ค่ะค่ะ
ตอนที่จะทานก็ต้องคนให้เข้ากันก่อน
คน ค่ะ
นะคะเอาละค่ะถือว่าหลากหลายมากนะคะเอาคุณแม่
อันนี้จ้า จ้าจ้า
แนะนำร้านช่วงสุดท้ายหน่อยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยเผื่อแบบว่า
นะคะ
อาจจะไม่ได้มาที่ร้านไม่สะดวกหรืออาจจะมา
ค่ะก็สั่งได้เนาะ
ร้านอยู่ตรงไหนหรือว่าจะสั่งผ่านช่องทางไหนได้บ้างเชิญค่ะ
ก็มีช่วงนี้ก็สั่งได้นะคะเราลงคือไลน์แมนนะคะ
ก็
ค่ะ
ติดต่อมาทางร้านด้วยก็ได้นะคะ
จ้าโอเคค่ะ
นี่นะคะตรงเมนู
นี่นะคะจำได้แล้ว <laughs> ฉันไม่ได้
นี่ค่ะมีเมนูร้านนะคะเบอร์โทร 0621965188 นะคะสำหรับใครที่อาจจะมาเที่ยวอุบลนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้าจ้า จ้าโทรมาก่อนได้ค่ะ
อยากจะมาเป็นหมู่คณะโทรมาจองโต๊ะไว้ก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะ 0621965188 นั่นเองนะคะเป็นร้านเก่าแก่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะชิมกันหน่อยนะคะทีนี้เอาเริ่มจากเมนู
ค่ะ
เป็น
เชิญค่ะเชิญนะคะ
ชาก็แล้วกันนะคะ ชอบทาน
ลอง
ชาร้อน
ค่ะเชิญค่ะ
ชาร้อนจะทานแบบนี้นะคะ
ค่ะ
คนก่อน โอ้โห ต้องมีเสียงแบบนี้ด้วยนะ
อันนี้เรา <laughs> อันนี้เราต้องมีเครื่องปรุงด้วยนะคะนะคะอันนี้จะมีพวก
ค่ะ
มีซอสค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะเพื่อที่จะชิมชาร้อนหน่อยนะคะ คือไม่ได้ชิมชาร้อนแบบนานมาก
ใช้ได้ไหมคะ
โอ้โห
ใช้ได้ไหมคะ <laughs>
คื อปกติจะทานรสชาติประมาณนี้อยู่แล้วจะหวานน้อยนะคะแล้วก็จะมีความหอมละมุนของกลิ่นชาค่ะก็มีหลากหลายเมนูนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขออนุญาตชิมก่อนแต่ว่ายังไงก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยเผื่อมาที่อุบลราชธานีนะคะนึกถึงร้านอาหารที่เป็นแบบว่า
อ๋อหวานน้อยนะคะ
ร้านอาหารเช้านะคะหนึ่งในนั้นก็อย่าลืมนะคะร้านเนสกาแฟค่ะคุณผู้ชมอยู่ตรงหัวมุมนะคะ สังเกตได้ง่ายๆนะคะหรือว่าจะโทรติดต่อมาก่อนสั่งจองล่วงหน้าก็ได้เช่นเดียวกันนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็แนะนำเมนูอาหารด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
จากร้านอาหารเช้าไม่ไกลมาก แค่ข้ามถนนฝั่งตรงข้าม ก็จะเจอร้านก๋วยจั๊บไก่ไพลินนะคะ เปิดให้บริการนานกว่า 30 ปีแล้วล่ะค่ะ และร้านก๋วยจั๊บไก่ไพลิน ถือเป็นอาหารที่คนอุบลคุ้นเคยมากเลยล่ะค่ะ
ค่ะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร้านก๋วยจั๊บที่อุบลราชธานีกันหน่อยนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยเดินทางมาที่อุบลราชธานีหรือว่าอาจจะไปที่จังหวัดอื่นอาจจะเห็นร้านก๋วยจั๊บอุบลเพราะว่าอุบลเป็นเมืองก๋วยจั๊บนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่ร้านไพรินกับคุณแม่ไพรินเจ้าของร้านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะพูดถึงร้าน
ค่ะ
ก๋วยจั๊บกันหน่อยนะคะอุบลนี่เป็นเมืองก๋วยจั๊บนะ
ค่ะใช่ค่ะ
คะแล้วทีนี้ คุณแม่เป็นมายังไงถึงมาคิดทำร้านก๋วยจั๊บแล้วตั้งมานานกี่ปีแล้วคะ
ค่ะ 30กว่าปีแล้วค่ะ
30 กว่าปีแล้วแต่ว่าคุณแม่ยังหน้าแบบว่าอ่อนเยาว์อยู่เลยนะคะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ เกษียณแล้วค่ะ แต่ว่าใจไม่เกษียณ
เกษียณแค่อายุนะคะคุณแม่เอาพูดถึงร้านกันหน่อยนะคะกว่า 30 ปีที่ทำมาก่อนหน้านั้นสมัยก่อนตั้งแต่อดีตที่เราทำร้านมากับปัจจุบันนี้มีความแตกต่างกันเยอะไหมคะคุณแม่
<laughs> ค่ะค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แตกต่างเยอะค่ะ
ยังไงบ้างคะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยวัตถุดิบอะไรมันแพงแล้วกำไรก็ไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ แต่ความเราก็ขายยังราคาเหมือนเดิมไม่ได้ขึ้นนะคะ40ขึ้นไปแล้วแต่ลูกค้า
ค่ะ
จะพอใจกับราคาค่ะ
ค่ะขายมาตั้งแต่ กว่า30 ปีแล้ว
ค่ะ
กว่า30 ปีตอนนั้นก๋วยจั๊บราคาถ้วยละเท่าไหร่คะ
15 บาท20 บาทค่ะ
15 บาท 20 บาทตอนนี้ต้อง2ถ้วยแล้วถึงจะได้1 ราคาของถ้วยนี้
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ขายมาตั้งแต่ราคานั้นเลยนะคะ
ค่ะตีนไก่น่ะ18 บาทกระดูกหมู25 บาท <chuckles> เดี๋ยวนี้กระดูกหมู100 กว่าบาทค่ะใช่ค่ะ
ราคา สมัยก่อน ตอนนี้กับราคาหมูที่กิโลประมาณ200นะคะแต่ก่อนหมูก็ยังไม่แพง
<laughs> ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแล้วคือขายก๋วยจั๊บอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะขายก๋วยจั๊บแล้วมีปอเปี๊ยะค่ะ
ค่ะก๋วยจั๊บนี่มีอะไรบ้างคะ
มีกระดูกหมูตีนไก่
ก๋วยจั๊บกระดูกหมูตีนไก่
ค่ะ น่องไก่ค่ะไก่ฉีกหมูยอแล้วก็หมูเด้งค่ะ
น่องไก่ด้วย ไก่ฉีก อ๋อก็มีก๋วยจั๊บที่มีหลากหลายเมนูเข้าไปด้วยนะคะในนั้นแล้วทีนี้จะมีไข่ด้วย
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะมีไข่ด้วย
ถ้าเพิ่มไข่เข้าไปนี้เท่าไหร่คะ
รวมหมดทุกอย่างเลยรวมมิตรพิเศษนี่55 บาทค่ะ
55 บาทนะคะแบบว่าชามใหญ่มากถ้วยใหญ่มากถ้าคนทานน้อยนี่ไม่แนะนำเลยนะไม่ต้องพิเศษต้องทานเป็นธรรมดา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะทานธรรมดาค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้ มีเรื่องของปอเปี๊ยะเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ
ทำเองหรือเปล่าคะ
ทำเองค่ะ
ทำเองที่ร้าน
ทำเองค่ะน้ำจิ้มก็ทำเองค่ะ
ทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลยค่ะถั่วนี่ก็คั่วเองค่ะ
ค่ะ น้ำจิ้มด้วยก็คือทำเองทั้งหมด
ค่ะ ทำเองหมดค่ะ
ค่ะและทีนี้ชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะปอเปี๊ยะ
ค่ะ 50 บาทค่ะชุดละ 50 บาทค่ะ
50 บาท 50 บาทนะคะมีก๋วยจั๊บมีปอเปี๊ยะ
ค่ะ ค่ะ
ปาท่องโก๋ด้วยนะคะทานคู่กันก็จะได้อร่อยเพราะว่าส่วนใหญ่ทำไมเวลาที่เราทานก๋วยจั๊บเนี่ยเราต้องทานกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นปาท่องโก๋ด้วยคะ
ใช่ค่ะมันเป็นคู่กันอยู่แล้วค่ะ ใช่ค่ะก๋วยจั๊บและปาท่องโก๋
แล้วจะทานก๋วยจั๊บให้อร่อยนี้ต้องทานแบบไหนถึงจะได้อรรถรสคะเนี่ย
ก็แล้วแต่ลูกค้านะคะลูกค้าจะปรุงหรือไม่ปรุงก็ชิมดูน้ำมันกลมกล่อมอยู่แล้วค่ะ
ก็คือส่วนใหญ่เราก็จะแบบกลมกล่อมมาแล้วอร่อยพร้อมทานอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่ร้านเรานะคะ045ค่ะ256439นะคะ
ค่ะนะคะก็โทรมาก่อนก็ได้หรือว่าอยากจะแบบว่าเดินมาชิลๆมาทานเลยอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่า
ค่ะ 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 ค่ะ
เปิดทุกๆวันนะคะคุณผู้ชมอยู่ถน
ถนนศรีณรงค์ค่ะ
นศรีณรงค์นะคะคุณผู้ชมก็
ลงค่ะ ร้านก๋วยจั๊บไก่ไพลินนะคะ
ค่ะก๋วยจั๊บไก่ไพลินนะคะคุณผู้ชมย่านนี้ต้องบอกว่าเป็นถนนสายอาหารนะ
ค่ะ ใช่ค่ะสายอาหารค่ะ
มีหลากหลายอาหารมากๆเลยนะคะก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะร้านก๋วยจั๊บไพลิน
ก๋วยจั๊บไก่ไพลิน
ค่ะตอนนี้พาคุณผู้ชมมาต่อกันที่ร้านบ้านดั่งนะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์เวียดนาม และตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ค่ะแจนนะคะ เป็นเจ้าของร้านค่ะ
ค่ะนะคะคุณแจนนะคะอายุยังน้อยอยู่เลยนะคะพูดถึงเรื่องของอาหารสไตล์เวียดนามกันหน่อยอันนี้คือร้านบ้านดั่งนะคะร้านบ้านดั่งนี่ชื่อนี้ได้มายังไงคะ
ค่ะ ค่ะก็ร้านบ้านดั่งนะคะคือดั่งเนี่ยมาจากนามสกุลค่ะเหมือนกับเป็นแซ่ดั่งค่ะแล้วก็คือที่บ้านอ่ะเป็นคนเวียดนามกันมาเลยคืออย่างหนูก็พ่อกับแม่ก็เป็นคนเวียดนามค่ะ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าเลยค่ะทีเนี้ยก็ด้วยสไตล์อาหารเหมือนกับว่าที่บ้านเราทำทานกันมาอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะมาดัดแปลงบ้างเพื่อให้แบบ ให้มันเป็นเมนูที่สมบูรณ์ขึ้นค่ะพอเปิดร้านอาหาร
แล้วทีนี้ร้านเรามีการตกแต่งที่แบบว่าคือมันมีงานศิลปะมาด้วยตรงนี้เราได้ไอเดียมาจากไหนแล้วเป็นศิลปะแบบไหนคะ
ค่ะก็ด้วยความที่เราอยากสื่อว่าเออบ้านทางที่บ้านเราเป็นคนเวียดนามด้วยนะคะแล้วก็ อยากให้มีแบบดูด้วยความที่อยู่ในโซนเมืองเก่าอยากให้ดูแบบว่าเออเห็นกลิ่นอายของความแบบเวียดนามโบราณแต่เราก็ยังอยากให้ดูทันสมัยขึ้นนิดนึงค่ะก็เลยจะเป็นคล้ายๆเขาเรียกอะไร
ค่ะ
modern ประยุกต์เบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็คือแบบว่าเอาเรื่องของกลิ่นอายเรื่องของในอดีตมาร่วมกับปัจจุบันให้มันร่วมสมัยกันไปได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้ด้านล่างก็จะมีเป็นงานศิลปะด้วย
ค่ะ
นะคะอันนั้นผสมผสานกันยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆตอนที่ออกแบบอะค่ะจะเป็นฝั่งของคุณป้า <laughs> คุณป้าจะชอบความแบบ ฝั่งผู้หญิงอะค่ะที่เป็นกระจกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ดูแบบมีผู้หญิงเห็นแล้วรู้ว่าเป็นคนเวียดนามแล้วก็ดูแบบสวยงามแต่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นอิฐเป็นลายเก่าๆอะค่ะก็อยากให้เราดูว่าเออ
ค่ะ
มันเก่าๆนะมันอยู่ในโซนเมืองเก่ามันมีความแบบโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยผสมกัน
ว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนเผื่อมาอุบลอยากจะมาทานอาหารที่ร้านแต่ว่าบางท่านก็อาจจะชมรายการอยู่แต่ว่าอยู่ที่อุบลแต่ว่าไม่อยากจะเดินทางมา
ค่ะ
สามารถที่จะสั่งผ่านพี่ไลน์แมนพี่แก๊ปได้ไหมค่ะ
ค่ะก็ตัวร้านนะคะอยู่โซนเมืองเก่าค่ะบ้านเลขที่257ถนนพรหมราชนะคะจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าร้านอาหารบ้านดังค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดไม่สะดวกนะคะก็สามารถสั่งทาง Grab LINE MAN Panda Food Panda ค่ะแล้วก็อุบลฮีโร่ค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ก็ได้เวลามาดูเรื่องของเมนูอาหารกันแล้วนะคะคุณผู้ชมร้านบ้านดั่งนะคะเมนูสไตล์อาหารเวียดนามจะมีอะไรกันบ้างวันนี้นะคะแนะนำเลยค่ะ
ค่ะก็เมนูที่เป็นเมนูดังของร้านนะคะก็จะมีเริ่มต้นด้วยแหนมเนืองค่ะ
ค่ะ แหนมเนืองต้องดูรายละเอียดก่อนนะคะว่าเครื่องเคียงมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ ของที่ร้านนะคะก็จะมีหมูค่ะจะเป็นเนื้อหมูล้วนนะคะจะไม่ได้ผสมแบบ
ค่ะ เป็นเนื้อหมูล้วน
แป้งหรือว่าหมูแดง ใช่ปั้นตีให้มันแบบว่าเด้งดึงนะคะแล้วก็ไปย่างเตาถ่านค่ะ
ๆ มีด้วยกัน5ชิ้น
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีกล้วยค่ะกล้วยตานีแล้วก็มะเฟืองค่ะกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเครื่องเคียงที่เราจะทานร่วมกับแหนมเนืองนะคะ
ใช่ ค่ะ
ทีนี้น้ำจิ้ม
ทานคู่กับ ค่ะ
ทำเอง
ทำเองค่ะกวนเองเลย ใช้เวลากวน3 ชั่วโมงค่ะ ในหนึ่งครั้งที่ทำ
ก็คือวันต่อวันเลยใช่ไหมคะ
อ๋อก็จะเป็นรอบอะค่ะแต่ช่วงนี้ก็ประมาณ2-3วันทีค่ะของร้าน
เป็นรอบ ค่ะ เอามาที่เมนูนี้บ้างค่ะ
ค่ะเมนูนี้ก็จะเป็นแกงมะเขือเทศนะคะก็จะ healthy นิดนึงเป็นแกงมะเขือเทศมีหมูสับค่ะทานคู่กับผักสดแล้วก็ขนมจีนค่ะ
ค่ะแต่ก็ไม่ลืมที่จะโรยด้วยงาขาวและงาดำเพราะอะไรอะคะ
งาใช่ หอม มันก็ได้ความหอมด้วยอะค่ะใช่
ความหอมด้วยนะคะได้รสชาติของธัญพืชด้วยนะคะ
สุขภาพ ใช่
ทีนี้
อันนี้เป็นเมนูคล้ายๆขนม
ต่อมาก็จะเป็นขนมเบื้องยวน
เบื้องยวน
ใช่
มันมีเอกลักษณ์มีความอร่อยมีความแตกต่างยังไงบ้างคะ
ก็ คือจริงๆมันก็เป็นหนึ่งในอาหารเวียดนามนะคะแต่ว่าของร้านก็จะเป็นใช้กุ้งฝอย
ค่ะ
ผัดกับหมูสับค่ะแล้วก็จะข้างในไส้ก็จะมีถั่วงอกลวกด้วยค่ะ ใช่ทานคู่กับน้ำจิ้มที่มีแตงกับถั่วมันก็จะเข้ากันดีค่ะหอมอร่อย
นี่
ใช่
ค่ะนะคะเอามาที่ยำบ้าง
ต่อมา ก็จะเป็นยำหัวปีนะคะอีกหนึ่งเมนูที่ลูกค้าชอบค่ะตัวนี้จะเป็นปีกล้วยค่ะแล้วก็เอามาหั่นซอยนะคะลวกก่อนเสร็จแล้วก็มาปรุงรสคู่กับ หมูทอดค่ะทานคู่กับข้าวเกรียบปิ้งตัวนี้แล้วก็ปิ้งเตาถ่านมันก็จะหอมหอมถ่านโบราณโบราณ
ค่ะนะคะเป็นแบบดั้งเดิมด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ตัวสุดท้ายก็จะเป็นปอเปี๊ยะทอดค่ะที่บอกว่าเป็นสามกษัตริย์ก็คือจะมีกุ้งปูแล้วก็หมูค่ะค่ะ
ก็จะมีฉากกั้นให้ด้วยระหว่างโต๊ะนะคะโต๊ะหนึ่งก็จะให้นั่งทานไม่เกิน
ใช่ ใช่
2-3 ท่าน
ค่ะ
เว้นระยะห่างนะคะแล้วก็ให้สวมแมสด้วยนะคะ
ใช่
มีเจลแอลกอฮอล์มีสเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็มีจุดคัดกรองที่เป็นกิจลักษณะนะคะ เน้นที่สุดเลยเรื่องของการคุมเข้มมาตรการการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะแต่ว่าร้านก็ยังเปิดอยู่นะคะคุณผู้ชมเผื่อสนใจนะคะก็ผ่านมาทางนี้ก็ลองแวะมาทานอาหารในสไตล์เวียดนามดูนะคะใครที่ชอบทานผักต้องไม่พลาดเลยทีเดียวร้านนี้นะคะบ้านดั่งนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะไปทานอาหารกันมาก็หลากหลายร้านแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารในสไตล์เวียดนามนะคะแล้วก็ร้านอาหารที่ขึ้นชื่อของเมืองอุบลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเช้าแล้วก็เรื่องของก๋วยจั๊บอุบลนะคะทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่ร้านกาแฟซึ่งเป็นร้านกาแฟที่มีความเก่าแก่มากนะคะอยู่ที่อุบลราชธานีตรงถนนเขื่อนธานีนะคะสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะคุ้นเคยกันมากเลยกับร้านนี้นะคะนั่นก็คือร้านกาแฟจักรวาลใจนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะไปดู เรื่องของกาแฟด้านในร้านกันก่อนว่านะคะกาแฟ ตอนนี้นะคะกับตั้งแต่อดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเขายังมีเมนูอะไรที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็รสชาติที่ดั้งเดิมเอาไว้อยู่นะคะเดี๋ยวต้องสอบถามคนขายกันหน่อยนะคะที่ร้านนี้มีเมนูที่จะให้กับ ลูกค้าที่จะมาเลือกซื้อนี่มีเมนูอะไรบ้าง
เพราะตอนเช้าจะมีกาแฟร้อนกับไข่ลวกปาท่องโก๋
กาแฟร้อนไข่ลวกปาท่องโก๋นะคะกาแฟร้อนนะคะแก้วเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ แก้วละ13
13 บาทแล้วไข่ลวกเหรอคะ
ฟองละ8 บาท ถ้ากิน2 ฟองก็15
ไข่ลวก
บาท
อ๋อ2 ฟอง15นะคะแล้วมีประเภทเมนูเย็นไหมคะ
มีค่ะ
เย็นก็แบบไหนบ้าง
เย็นถุงละ
ถุงละ15
ถุงเล็ก15ถุงใหญ่ 20 ถ้าแก้วเล็ก
ถุงเล็ก 15 ถุงใหญ่ 20
แก้วเล็ก20แก้วใหญ่25
อย่าลืมแล้วกันฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนี่คือร้านจักรวาลใจนะคะเป็นร้านกาแฟโบราณนะคะคุณผู้ชมที่สำหรับใครที่คอกาแฟในสไตล์แบบโบราณแบบนี้ร้านดั้งเดิมของอุบลราชธานีต้องที่นี่เลยนะคะค่ะถ้าหากว่ามีโอกาสมาที่อุบลก็อยากจะให้มาลองชิมนะคะตามรอยที่พวกเราพาคุณผู้ชมมาในวันนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ